มหาวิทยาลัยเมืองสกล แหล่งสร้างคนให้เป็นคนหมั่นฝึกฝน ที่แห่งนี้เปรียบเสมือนจุดรวมพล ราชภัฏสกลคนพากเพียร รั้วเขียวชมพูแห่งนี้มีความหมาย คนมากมายต่างแข่งขันกันอ่านเขียน ที่แห่งนี้เป็นมากกว่าที่เล่าเรียน เปรียบเหมือนเทียนส่องสว่างนำทางคน มหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่เรารัก นามประจักษ์ขนานทั่วทุกแห่งหน 50 ปีที่เรียกราชภัฏสกล สร้างทั้งคนสร้างทั้งงานยาวนานมา มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันหลักที่สามารถพัฒนาความรู้ จิตใจ บุคลิกภาพของคนให้มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับของสังคม จากการสัมภาษณ์พบว่านักศึกษาต้องการความรู้และทักษะทางวิชาชีพ อีกทั้งยังต้องการเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นต้น ถึงแม้พวกเขาจะมีความต้องการที่แตกต่าง แต่เราก็เชื่อมั่นว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้สามารถตอบสนองความต้องการของนักศึกษาได้ โดยผ่านสิ่งต่างๆ เหล่านี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นอกจากจะมอบความรู้ ความสามารถให้นักศึกษาแล้ว ยังมอบความรัก ความอบอุ่น ที่แห่งนี้เปรียบเสมือนครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง ที่สามารถสร้างความรัก ความผูกพันให้เกิดขึ้นได้ ในด้านความรู้และการศึกษา มหาวิทยาลัยของเรามีทั้งหมด 6 คณะ ได้แก่ คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะวิทยาการจัดการ และคณะเทคโนโลยีการเกษตร ด้านกิจกรรม เรามีหลากหลายกิจกรรมที่ช่วยพัฒนานักศึกษาให้มีประสิทธิภาพ กิจกรรมรับน้องของมหาวิทยาลัย ที่ทำให้นักศึกษาได้รู้จักมิตรภาพ ได้ทำความรู้จักกัน และเกิดความรักใคร่สามัคคี กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ เป็นกิจกรรมที่ทำให้นักศึกษาได้รู้จักกฎระเบียบ และได้รู้จักการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย พิธีอัญเชิญตราพระราชลัญจกร เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่สื่อให้เห็นถึงการแสดงความเคารพ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานตราลัญจกรส่วนพระองค์ แก่มหาวิทยาลัย และเพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีแก่นักศึกษา ให้เกิดความภาคภูมิใจในสถาบัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมของคณะของสาขาอีกมากมายที่ใช้พัฒนานักศึกษาให้มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนในด้านอัตลักษณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้มุ่งเน้นให้บัณฑิตเป็นคนดี มีจิตสาธารณะ คือไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เป็นคนดีมีน้ำใจ ช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมได้ โดยไม่หวังผลตอบแทน ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ บัณฑิตต้องมีทักษะวิชาชีพ เมื่อเข้ามาเป็นนักศึกษาแล้ว ต้องไม่หวังใบปริญญาเพียงอย่างเดียว จะต้องเข้ามาเพื่อให้ได้ทักษะวิชาชีพ เพื่อนำไปประกอบอาชีพในสังคมได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างคนให้เป็นคนมาแล้วกว่า 50 ปี และสิ่งต่างๆ เหล่านี้ทำให้เราเชื่อมั่นว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สามารถให้ได้ตามความคาดหวังที่หลากหลายของนักศึกษา ที่ก้าวย่างเข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้อย่างแน่นอน
เอาอะไรมายื้อเธอก็ไม่ฟัง เอาอะไรมายั้งเธอก็ไม่เอา หัวใจคนเราทิ้งกันง่ายได้ เราจะทนจะทุกข์เธอก็ไม่แคร์เราจะรำจะร้องเธอก็ไม่แลเจ็บช้ำสิ้นดี รักนี้มันต้องยอมแพ้ เมื่อความแห้งสวยมัน